ลูกใหญ่มากค่ะ
ไปนำเก็บนำเนาะ หัวหน้าคือเด็กน้อย หน้าเด็กมากเลย ไปคุณไปเห็นน้องมี่แล้ว
เบิ้ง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 
เปลี่ยนเอาเลย คุณสามหน่วยพี่
เอาแล้วเขาเก็บหายยังบ่พอได้มาลักเอาอีกมาเก็บเอาเองอีกเนอะ
พี่
ป๊าดเบิ่งแน่เบิ่งแน่
ปลาตัวใหญ่
พูดเด้อ
อุ้ยปากโอ้ย
อ้าย
ปลาแท้เอาถุงเอาถุง
เอาถุงมาใส่
เดี๋ยวอุ้ยมีปลาอีหลี
จะเอาถุงมาใส่
<laughs> มายามสอนกัน
มันเอาออกจังไหน
แล้วเปิดยังไงอ่ะ
เอาโมเมนต์เขาเอามาดักปลาบ่
เอาก็เขามาดักปลาเลยแหละ
อย่าปากแห้ง พี่น้องอย่าปากแห้งเด้อเข้ามาล้างปาก
ยังทำนี่แหละเขาเรียกว่าโจรโจร
เขาเพิ่นงามงามเนาะ
โจรไม่จริงโจรกว่าเจ้าของจะมาถึงแกะยังไม่ได้
แท็กซี่มาเพราะแท็กซี่บางทีเขาก็ไม่อยากเข้า
กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้เฮาก็มาต่อกันจากหลังจากเฮ็ดบุญกันแล้วเนาะมาทำบุญกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพี่พาพี่คนสวยเข้า นี่สองคนเนาะ
สวัสดีค่ะ
เป็นหัวหน้าของน้องดาเองเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นพี่สาวคนสวยเนาะพี่สาวใจดีก็ว่าได้เนาะ พาน้องมาเที่ยวต่างจังหวัดมื้อนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะ
นครนายกค่ะ
นครนายกค่ะ
เรามาบ้านสวนนะคะเรามีเนื้อที่10 ไร่
ใช่
เราปลูกชะอมเดี๋ยวเราจะไปกินที่กรุงเทพด้วยค่ะ
ใช่ที่เขาให้มาเนาะ
แล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วงยังมีเหลือให้กินนะคะเพราะว่ามันหมดช่วงฤดูแล้วนะคะ
ใช่ มันมีอะไรอีกคะ มานำเสนอ <laughs> วันนี้เข้ามานอกต่าง
จะสิ้นปีแล้วค่ะเราต้องมีหัวปีนะคะ
แล้วเขาสิพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะหรือว่าชมสวน ใหม่
พริกไทยสดๆเลยจ้ะ ไหลปลอดไร้สารพิษทั้งนั้นค่ะ
เดี๋ยวเขามาขายของมาเนี่ยเอามาแมน <laughs> ไหน
มาดันสดๆเลยจ้ะแล้วกินให้เบิ่งนะคะ
ไอ้ยะ <laughs> โอ้โหนี่ต้องทำคลิปกินแล้วนะ
โอ้ยสมอีหลีจ้ะ
เอาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอยู่ที่สวนเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปเห็นยังบ่โห วันนี้น้องก็มาหาคนเนาะ นี่ ชึบชึบแล้วก็พี่ แฟนหัวหน้าเนาะคนจะขับรถเนาะคนพามา <laughs> แต่ว่าผู้เพิ่นไปใส่แล้วเนาะบางอย่างเห็นแบกจกอยู่เนาะ ไปชมกันเลยนะจ๊ะ
ไม่หรอก ทำสวนกูจะมีเวลาแต่งหน้าอันนี้ลำไย อันนี้ลำไย
เพิ่นปลูกอยู่บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นเพาะว้าสวยงาม
หวานมาก
มันหมดแล้ว
บรรยากาศเนาะอยู่ไฮ่อยู่นาหรือว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ ปาดปะ
อ๋อนี่
นี่มีกล้วยน้ำอีหยังนี่
อันนี้มะดัน
นำมาเลยค่ะนำเสนอเลย โอ้ยมันมีคุ้มแพงโอ้ย <laughs> กินให้ดูหน่อย <laughs> ไม่ใช่
ไม่ไหวค่ะเตี้ย
จริงๆถอนแมทได้นะ เพราะว่ามันเป็นอากาศแบบเนาะชุ่มฉ่ำใช่ไหม
ใช่แล้ว อร่อยมาก ๆ เลย
โอ้ยเบิ่งไง สิว่ารักมากมาดันเพิ่นละเนาะนี่ ไอ้สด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 ๆเลยเนาะนี่ อ่อนซ้อนเนาะ ป๊าด ถ้าตรง เฮ็ดน้ำพริกมาแล้วก็มานั่งไต่ต้นมาดัน มาเด้อมาเด้อเขาสวนจ้าเดี๋ยวน้องนาต้นสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งต้นเขาเพิ่นนำเนาะ เพิ่นเฮ็ดหน้านำเนาะท่านผู้ชมอยู่บ้าน ใช้หมวยเนาะลูกม่วง มามามา คุณเนาะ แบกอุปกรณ์มาแล้ว
ต้นมะดันจ้า
มาดัน
เขาจะไปหดน้ำ
โอ้ยมะม่วงพุ่นพุ่นพุ่น ปาด วันนี้เขาสิเอาจุดได้ก่อนเนาะเขาโฟกัสหลายจุดขนาด โอ้ยนี่ต้นมังย่อ ต้นมังย่อนี่ กินหมากได้เนาะเพิ่นกำลังดอกมันก็รอว้าสวนเพิ่นท่านผู้ชมนี่แบบ เบิ่งในหมากม่วง
เอามาขุด
เพิ่นบอกว่า
กล้วยค่ะ
อยากได้หยังเก็บเอาเลยเจ้าของสวนเพิ่นว่าเนาะจะเฮ็ดหยัง
สิปลูกต้นกล้วยเพิ่มค่ะ แต่ว่าดินแกนค่ะ
ปาดโต คลิปนี้นำเสนอเลยรักมะม่วงเพิ่นแหละ <laughs> ปาด
อ๋อกำลังออกดอกเลยมาดันดูนี่
บรรยากาศ ที่สวนเนาะเมืองในมะม่วงเพิ่น มะม่วงเพิ่นท่านผู้ชมสดๆเลย คึกคืนคักมื้อนี้ มานอกเมืองเนาะมื้อนี้เฮามาที่ต่างจังหวัดกันเนาะเฮาก็จะมาแบบว่า บรรยากาศป่ะ ไปไป เฮามาลุยสวนเพิ่น
มะนาวอยู่ตรงไหนอะ
ใช้ต้นมังนาว
มะนาวนี่
โอ้ยพุ่นเด้พุ่นต้นมังนาว เพิ่นเฮ็ดอันนี้งามเนาะ
ระวังสายไฟเด้อ
เอาเสนอมามีหยังแน่ของหมู่เจ้านะ
มะ
มาลันมาลันมาลัน
ลูกใหญ่มากค่ะ
ไปนำเก็บนำเนาะ เพราะหนาคือเด็กหน่อย หนาเด็กมากเลย ไปคุณไปเห็นน้องมี่แล้ว
เบิ้ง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 
คุณช้ามน้อยพี่พี่
เอาแล้วเขาเก็บหายยังบ่พอได้มาหลักเอาอีกมาเก็บเอาเองอีกเนอะ ป๊าดเบิ่งแน่เบิ่งแน่ เอ้ย งามแฮง ไปเอาแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว บ่ บ่เอาดอก
กระเป๋าผู้ละบาท
สวนกัน
นี่
ไป ถือจกมาเพื่อ
ถือจกมาเข้าคลิป
ถือจกมาเข้าคลิปซื่อๆ เนาะ
บักมี่ โอ้ย บักมี่ บักมี่
เด้ ป้าน่ะสิเอาหมี่มาตอนเรา มีหยังเราเห็นมีไปตอน
โอ้ คือบักนาวเลย บักนาว
พี่
ไหนมะนาว
พี่อะ เฮ้ย มะนาว ใช่เหรอ อุ้ย มะนาวอีหลี สด สดพอไหม
เก็บ เก็บ เก็บ
สดพอไหมจ๊ะ
เจ้าของบอกให้เก็บเอาโลด
มะนาวจ้า
สวย สวย
สวย
สุด
เดี๋ยว ฉันไปเอาแนว
ได้ยินแต่ผู้เดียวเว้าเลย บ่มี มื้อนี้มาเลาะสวนกันแบบจุใจมากๆ เลย อู้ย เดี๋ยวเฮาสิพาลงนาอีกเนาะ พุ้น กล้วยก็มีเด้ อีกสวนหนึ่งเนาะ เฮาก็ลักหมากนาวเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ได้สามลูก เฮาไปชมไฮ่นาเพิ่นเนาะ ไปได้บ่พุ้น พี่สมพาน พี่สมพานทำอะไร
เดินอ้อมไปทางไหนเนี่ย
ปะ ไปชมสวนกันเนาะ เอาประมาณ อุ้ย มีหน่อไม้นำได้หั่นน่ะ พุ้น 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 อยู่พุ้น ปะ ปะ เข้าไปเบิ่งเขาเพิ่นเนาะ งามแฮงเนาะ โอ้ อุดมสมบูรณ์เนาะ
อันนี้ผักอะไรนะ บ้านเราเรียกผักอะไรนะ
ผักคะ
ผักขา
ผักคะ
ผักขา
แม่นบ่ โอ้ย นี่บ่ เพิ่นตัดมาบางอย่าง นี่เนาะ ผักคะ ผักคะ น้องเรียกผักคะ อยู่เมืองไทยเรียกหยังเลย ชะอมบ่ ชะอม นี่ <laughs> ดอกบัวสีม่วง ดอกบัวสีเขียว
ดอกบัว
ไอแอมเจออยากได้ ไอแอมเจออยากได้ อยากได้ อยากได้ ดอกบัวงามงาม บ้า มีผักกระเดา
ด้วย มีข้าว ต้นข้าว
มีผักกระเดานำเนาะ นี่เฮาออกมาหน้าเลยเนาะ โอ้ย ตัดโต
นี่เอาไปใส่ต้มน้ำปลาร้าน่ะ อร่อยนะเนี่ย
อีหยังนี่ ใบหยังนี่ ใบอะไรอะคะ
ใบหม่อน ใบหม่อน
กินลูกมันก็ได้นี่แม่
ลูกมันเบอรี่
ใส่ลูก
มันเบอรี่
อุ้ย มีลูก อุ้ย ลูกมันอยู่ไสนี่
นะคะ
กินได้เหรอ
สนใจไหมคะ สั่งได้นะคะ มันเบอรี่
โลเท่าไหร่คะ โลละ 10 ขีดใช่ไหม
โลละ 10 ขีด
นี่ลูกมันอยู่นี่ นี่ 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 ลูกมันอยู่ข้างใน อ๋อ เพิ่นตัดเนาะ
อ๋อ ลูกใหญ่มาก
กินให้เบิ่งหน่อยดู กินรีวิวหน่อยสิ
อร่อยมาก
บ่ต้องล้าง
รีวิวนะคะ อันนี้แซ่บแซ่บปลอดสารพิษค่ะ
เพิ่นใส่ปุ๋ยอยู่แล้วเนาะ เขาบ่เห็น ลูกมันอยู่ข้างใน เนี่ยเนาะจ้า เฮามาอยู่ที่ไฮ่นาเพิ่นเนาะ หรือว่าอยู่แปลงนาเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดนาหลายเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องดาจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเนาะ แบบว่า <laughs> เฮามามื้อนี้ตื่นเต้นเนาะ หลังจากเฮาเฮ็ดบุญแล้วเนาะ พี่เพิ่นก็พามาแวะบ้านเพื่อนเพิ่น แล้วก็มาแบบพากันมาเก็บของกินเนาะ แล้วก็มาเบิ่งไฮ่นาเพิ่นเนาะ แบบโอ้ย ออนซอนแฮงเนาะ เขาเอิ้นว่าหยังวะ อุดมสมบูรณ์เนาะ มาอยู่แบบนี้มีความสุขแฮงเนาะ คนหลาย บ่แม่น <laughs> คนหลายว่าซั่น <laughs> ตื่นเต้นเนาะ แบบมื้อนี้มาแบบว่าเฮามาต่างจังหวัดเนาะ เฮาออกมามันนอกเมืองเนาะ อากาศแบบสดชื่นมากๆ เลย แล้วน้องดาวจะพาท่านผู้ชมไปชมต่อเนาะจ้ะเนาะ พุ้น มีกล้วยนำ ข้าวเพิ่นก็งามๆ ไป แนมสุดแสงหูแสงตาเลยเนาะ อีกฝั่งนั้นก็จะเป็นอีก เป็นเถียงนาน้อยเพิ่นเนาะ หรือว่าเป็นสวนเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นซ่อมข้าวเนาะ แบบบ่อนใดที่กะปูกัดบ่ หรือว่าแบบแมลงกินเนาะ เพิ่นก็จะซ่อม อยู่พู้น ยอดสะเดา
ตกปลากันเด้อค่ะ
ตบเลย
ตกปลากัน
คือแท้เนาะ ไปได้หมวกมาแล้ว โอ้โห ไปเอาหมวกมาแต่ไส ต้นพือ มันต้นหวายบ่ พุ้นทางนั้นก็เอาหน่อไม้แล้วตะพึดตะพือ ไปสัมภาษณ์จะเฮ็ดหยัง
เอาเก็บบักนาว
เออ เอาใส่แหน่
เอาใส่ เอาใส่
บ่ใส่เลย ไป พุ้นเนาะ เข้ามากัน สี่สาวพาซ่านะวันเนี้ย น้องมาสี่คน ไป วันนี้ได้หน่อไม้นำพุ้นนะ ป้า
ลองเอาได้สบายเลย เอาบ่
ได้หน่อไม้นำเนาะพี่น้อง
เอาหน่อไม้
มันแก่เหรอ ซ่อมเอาบ่ หน่อไม้ไร่บ่นี่ หน่อไม้หยังเนี่ย
ไม่รู้ หน่อไม้
นี่ยังมีอยู่เลย ของดาวเหรอ คุณเนาะ มาซื้อค่ะ คุณ ใหญ่กว่าคนน่ะเนาะ ของหน้าบังละสามคนน่ะ ว้า บรรยากาศ ข้อยก็อยากได้อยู่ค่ะ ข้อยอยากมีคนแบบเป็นคนมีขา
ใช่
นี่
มาตกปลาบ่ได้ปลาจักโตค่ะ ปลาไม่กินเบ็ด
มาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเบ็ดกินปลาเอง <laughs> เนี่ยค่ะเพิ่น ชุ่มฉ่ำเนาะ อากาศดีดี บักนาวเพิ่นเนาะ เพิ่นจะปลูกเป็นแปลงเลย มะม่วงกำลังออกดอก อยากเห็นตอนมันแบบว่าหมากสุกเต็มต้นน่ะเนาะ ว้า กลางทุ่ง นั่นแหละเบา ใช่ ว่าเฮาสิเซลฟี่ไง เฮาจะเซลฟี่ต้นมะม่วงนี่ล่ะนี่ วันนี้แล้วเฮาจะเซลฟี่กันงามๆ เลยนี่ เนาะ
นี่ได้แล้วตำหนึ่ง
เนี่ยไปหาเก็บหั้นเก็บนี่ เพิ่นก็ได้หลายอันแล้วเนาะ อุ้ย หมากยอ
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 หมากยอ มาตกปลาบ่ได้ปลา
เดี๋ยวเฮาจะเซลฟี่กันเนาะ ไปกันต่อเนาะจ้า เดี๋ยวหลังจากที่เฮาเดินทุ่งหรือว่าพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศอยู่นาเนาะ นี่ก็อยู่นาอยู่ <laughs> แต่ว่าเฮาได้ยัง ทำไมปะ มาเซลฟี่ป่ะนี่ มาเซลฟี่ได้บ่มึง งามบ่
โอเค เดิน เดิน เดิน
ไปเดินต่อก็เดินไป
อย่าเดินไวหลายสิ
หน่อยๆ ไปแกงนำเนาะ อากาศ เดี๋ยวสิแลกเอาตัวเองเนาะ ไปแล้วเนาะ ต้นมะยอเพิ่น มันมีหมากนำนี่ หมากบ่ใหญ่ ไป คุณค้าลูกพี่
ฮะ เธอกินเป็นไหมยอดมะม่วงหิมพานต์น่ะ
ไม่เคยกิน
ถ้ากินเป็นก็เก็บเอา ถ้ากินไม่เป็นก็ไม่ต้อง
ไม่เคยกินอ่ะ
กินไม่เป็นเหมือนกัน อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไร ปิงไง
ไม่ใช่
มะดันนี่ไง
แม่ อันนี้มะดันเหรอ ใช่ แต่อันนั้นไม่ใช่
มะยมชิด
อ๋อ นี่มะม่วงหนาวมะนาวหกหรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่ นี่ลูกเบ้อเร่อเลย มาจ้า FC
เอาได้สามคนเลย
เดี๋ยวจะพามาเก็บ
กล้องเพิ่นน่ะนอนลงพื้นบ่น่ะ
นี่ นี่
หืม
บักนาว บักนาว
มีแสงอยู่วะ
มี
เยอะมากเลยอ่ะ พวกเรานี่
ฮะ
ขโมย เข้าสวนไหน
มันเป็นอะไรนะ
สวนนั้น
ต้นมะดัน
ต้นมะดันค่ะ
ดันละมะดันดอง ปี 1 ปี 2 อะไรของน้องมะดัน
โอ้ นี่มาหามะยมใส่มะนาวต้นนี้เมื่อกี้ยังเก็บไม่หมด
พอแล้วเยอะแล้ว
เขาบอกเก็บไปให้หมดเลย อันนี้ก็เก็บหมดแล้วนี่ โอ้ย ไม่ได้เก็บไปฝากไอ้คนท้องอ่ะนะ
วิ่งเยอะแยะเลย
เก็บไปฝากแม่มานแม่มาน
พอนแล้ว วางสวย
โอ้ย ต้นนี้ไม่มีลูก ผักไม่เดี๋ยวเก็บผักไม่ให้
โน่นโอมังกรเนาะ มาทำกัน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เขาจะมาเก็บอ่อน
ป๊าดดูดิ
ใช้ไป <laughs> คุณนะ บ่ให้เหลือเลยนะ
ต้นนี้ไม่เหลือ
เก็บเก็บเก็บทำบ่เบิดจังได้เนาะคุณมึงเนี่ย
ป๊าด
มึงหน้าลูกใหญ่ก็โคตรนี่
ป๊าดดูผักนี่ นี่ต้นอะไรอ่ะ กำลังออกดอกเลยอ่ะ
ต้นยังที่มะนาวเบา มะยงชิด
กำลังออกดอก
เนี่ย นี่โอมังกรน้ำ
มะยง
พี่อยู่พี่พี่เอามาแล้ว ใช้ เอาแล้วพ่อแห้ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำร้ายเด้อ
ที่มาหาตบอันบักม่วงมาสั่นเลย
จากเบ็ดตกปลากลายเป็นเบ็ด
มาตบบักม่วง
เป็นเบ็ดตกมะม่วง
โอ้ยจะไปเข้าห้อง
กระท้อนดอกกำลังออกนะจ๊ะ
ใช้กระถอน
นู่น
เอ้ามีต้นกระถอนนำบ่ มาปลูกทุกอย่างเลยเนาะ นี่ พาออกให้ออกหน้าเนาะมื้อนี้เนาะมีต้นมังยมนำ มังยมมังยมมังยม นี่บ้านเฮาเรียกหน่อไม้สางไผ่เนาะแต่อยู่นี่เอิ้นหยังบ่ฮู้
เจ้าสูบปลาพร้อมเด้อค่ะ
ใส่
สูบปลาค่ะน้ำกำลังแห้ง สูบปลากินปีใหม่เด้อค่ะ
พุ่น บ่เมื่อยละ พุ่นเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็ได้
ย่างไปเบิ่งติล่ะให้หน้าให้เขาน่ะพุ่นพุ่น
พื้นที่มัน พื้นที่มันกว้างแฮงเนาะ พุ่นน้ำจนสุดแสงหูแสงตาเนาะ
มองทางเขาคือทีทั้งหมดเลยเด้อจ้า
ไกลแฮงเนาะ เอา มา
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
เอานี่ก็บนหนึ่งเนาะ อยู่หน้าเพิ่นยังมีเสาไฟฟ้าบักใหญ่ไหม เจริญส่ำใดเนาะขนาดต่างจังหวัด
สูบปลาบ่นี่ อุ้ย
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ปลาบ่อนนะ
เพิ่นจูบเขาใส่หน้าเอ้ยจูบน้ำใส่หน้า เนาะ แม่นบ่
แม่น
จูบน้ำใส่หน้า
ไปจับปลาเหรอจ๊ะ
จ้า ตกเบ็ดก่อนนะคะ
ว้า ພຸ້ນແປງນະ ເພິ່ນກຳລັງຫວ່ານເຂົ້າເນາະ.
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາຖ່າຍຮູບກັບເຂົ້າພີ້ມາ.
ນັ້ນ ນີ້ໄງ ພຸ້ນ ໄຮ່ນາເພິ່ນເບິ່ງແດ່ເນາະ. ແລ້ວຄລິບນີ້ຫັ້ນນ້ອງຈະບໍ່ໃສ່ດົນຕີເນາະ ຈະເອົາທຳມະຊາດລ້ວນໆເລີຍ. ສວຍງາມແຮງ ບໍ່ມີຕຶກສູງພໍດີເລີຍເນາະ ມີແຕ່ແບບວ່າທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ.
ມາເບິ່ງອັນແນວດັກປາ ໂຕມາ ປາເຕັມໜຶ່ງເຈ້ຍ.
ພຸ້ນເດີ.
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາເບິ່ງ.
<laughs> ດຽວໄປຝັ່ງນັ້ນກັນເນາະ. ດຽວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນຈູບນ້ຳໃສ່ນາເນາະ ຫຼືວ່າຈູບນ້ຳລົງຄອງເນາະ. ສາມຄົນເລີຍພຸ້ນເນາະ ເພິ່ນໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ. ດຽວນ້ອງດາຈະຂ້າມໄປຫາເພິ່ນເນາະ. ເພິ່ນຊິໄປຢາມໄຊ ຫຼືວ່າຢາມສອນເນາະ. ຢາມສອນຢາມໄຊອັນດຽວກັນເຫລອເນາະ. ລົດໄຖນາເນີ້ຍ ຄັກບໍ່? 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 ໝູ່ເຈົ້າເຮັດຫຍັງສາມຄົນນະ? ໄປ ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍຈະຢາມ ເພິ່ນຊິເຮັດຫຍັງນີ້?
ອຸ້ຍ ມີປາໂຕໃຫຍ່
ພຸ້ນເດີ.
ອຸ້ຍ ປາຄໍ່
ອ້າຍ
ອຸ້ຍ ປາ ເອົາຖົງມາໃສ່.
ດຽວໆໆ ອຸ້ຍ ມີປາອີ່ຫຼີ.
ບໍ່ ຈະເອົາຖົງມາໃສ່.
ມາຢາມສອນກັນ.
ມັນເອົາອອກຈັ່ງໃດ?
แล้วเปิดยังไงอ่ะ?
ເອົາ ບໍ່ແມ່ນເຂົາເອົາມາດັກປາບໍ່?
ເອົາ ก็เขามาดักปลานั่นแหละ
ຢ່າປາກແຮງ ພີ່ນ້ອງຢ່າປາກແຮງເດີ ເຮົາມາລັກປາ.
ใส่จังไดวะ?
ຍັງມາລັກປາເພິ່ນ.
ไม่ใช่ใส่ข้างหน้าเหรอ?
ສົມພານ ເຈົ້າເອົາ ເຈົ້າເອົາມື
ຕົວບັກໃຫຍ່ມັນ
ເຈົ້າມືແຍ່
ยังทำ นี่แหละเขาเรียกว่าโจร โจร
ເຂົ້າເພິ່ນງາມໆເນາະ.
โจรไม่จริง โจร กว่าเจ้าของจะมาถึง แกะยังไม่ได้ เร็วๆ ดำหมดแล้ว
ເຮົາກຳລັງແກະ ເຮົາແກະ ແກະຫຍັງ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງນີ້ ເອີ້ນໄຊບໍ່?
ไซ ไซ
ໄຊ
ด่างหรือไซก็ไม่รู้
ດ່າງ.
ໂອ້ຍເນາະ
ບ້ານເຮົາຮຽກຕາໜ່າງເນາະ ຕາໜ່າງ ຕາໜ່າງໃສ່ປາ ເພິ່ນມາດັກປາ ປາໂຕບັກໃຫຍ່ ແຕ່ຄົນແກະນີ້ມືອາຊີບຂະໜາດເນາະ ເກືອບເຄິ່ງຊົ່ວໂມງແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້. <laughs> ນີ້ເດ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ມັນພຸ້ນນະ ດີ້ນດາວໆ.
เอ้า แล้วทำยังไงอะ
ອອກບໍ່ໄດ້.
ນີ້
ถ่ายโจร
ຖ່າຍໂຈນ ບໍ່ແມ່ນຂອງເຮົາເອງ.
ເອົາ ຟ້າວຖື
ນີ້ເພິ່ນກຳລັງເຮັດ.
ให้สมภารมางมหอยก่อน
ບໍ່ ບໍ່ ເຊົາ ເຊົາ ໄປ ໄປ ພໍ ພໍ
ບັກນາວ
ເອົາມາໃສ່ມາ ໃສ່ໂຍນລົງເລີຍ.
ໃສ່
ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຫອຍຫຼາຍຫຼາຍ. ດຽວເຮົາຊິກັບແລ້ວເນາະ ໄປ ເຮົາອອກຈາກສວນເນາະ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄປເບິ່ງແດ່ໜໍ່ໄມ້ເພິ່ນຫັ້ນນະ ເປັນວ່າ ປາຫຼາຍ ໄປ ໄປ ໄປ.
ມາແລ້ວ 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 ໄປ ໄປ ເຮົາຍ່າງຕາມ ມາລັກປາເພິ່ນເສີຍ. ພຸ້ນເນາະ ດຽວຊິປິດຄລິບແລ້ວລະ. ພຸ້ນ ຫົນທາງເຮົາອີກຍາວໄກ ໄປເລີຍ. ດຽວເຮົາໄປປິດຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນເນາະ ປິດຢູ່ບ່ອນໄກໆ. ປາດ ບ້ານສວນເນາະ ງາມແຮງ. ໄປ ເຮົາເຂົ້າສວນ ເຮົາເຂົ້າບ້ານເນາະ ເພາະວ່າຮ້ອນແລ້ວ ພຸ້ນເນາະ. ດຽວເຮົາຈະມາອວດຂອງກັນ. ນີ້ເນາະ ນີ້ເປັນແຟນຫົວໜ້າເນາະ ທີ່ເພິ່ນຂັບລົດພາມາເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົາລະເນາະເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ອງດາກໍຊິມາຂໍຂອບຄຸນເນາະ ພີ່ເພິ່ນສອງຄົນເນາະ ຫຼືວ່າຫົວໜ້ານ້ອງເອງເນາະ ທີ່ຢູ່ທຳງານເນາະ ເປັນຫົວໜ້າຄົນໄທເນາະຈ້າເນາະ ແຕ່ເພິ່ນໃຈດີແຮງໆເນາະ. ມື້ນີ້ພານ້ອງມາທ່ຽວແບບນັ່ງລົດຟຣີນຳເນາະທຸກຄົນ <laughs> ແຕ່ແຟນເພິ່ນບໍ່ມາເນາະ ເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າກ້ອງ. ນ້ອງດາຂໍຂອບໃຈຫຼາຍເນາະ ສອງຄົນທີ່ພານ້ອງມາທ່ຽວເນາະຈ້າ. ຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກເນື້ອຝາກຕົວເນາະ ແຕ່ວ່າກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຊ່ອງນ້ອງແດ່ເດີຈ້າ ເພາະວ່າ
ກົດໄລກົດແຊสิคะ
ເພື່ອແບບ
ກົດໄລກົດແຊ
ຝາກກ່ອນເນາະ ອະນາຄົດເພິ່ນອາດຈະມີຊ່ອງຂອງເພິ່ນເປັນຂອງຕົວເອງເນາະ <laughs> ກໍເປັນໄປໄດ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາຈະກັບບ້ານກັນແລ້ວເນາະຈ້າເນາະ ໄປກັນເລີຍ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ລືມ. <laughs> ໂອເຄເນາະ ໄປ
ກົດຊັບສະໄຄຣບໃຫ້ນ້ອງແດ່ເດີຈ້າ.
ແມ່ນເນາະ.
ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ບາຍບາຍ.